วันนี้ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ ลมแรงด้วย บรรยากาศ อากาศฝนตกทั้งวันค่ะวันนี้ ดูไอ้เบิร์ด ปากยาวมันไม่ยอมไปไหนเลย ตากฝนอยู่ด้านนอกนะคะ นี่ เขาชอบตากฝนนะไอ้นกตัวเนี้ย ตากฝนอยู่หลายชั่วโมงแล้วเนี่ยไม่ไปไหนเลยไม่เข้าร่มเลย เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บมะละกอนะคะ วันนี้อยากกินส้มตำมะละกอตำกินเองค่ะ โอ้ทุกคนดูวิวบรรยากาศ ต้นไม้ใหญ่มีนก สีสวยมากนก ตัวเล็กๆเต็มเลยอยู่บนต้นไม้ 7-8 ตัวเลยค่ะ แต่ว่าซูมไม่เห็นนะ นี่ซูมดูใกล้ๆเนี่ยค่ะ นกสวยมากเลยอะนกเป็นสีๆเหมือนนกแก้วเลยอะ หลายตัวมากเลยเกาะอยู่ต้นไม้ตากฝนอยู่ค่ะ สงสารจัง เขาไม่ไปหลบฝนนะ นกเขาชอบฝนเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปเก็บมะละกอ มาตำส้มตำกินค่ะ กลางสายฝนแบบนี้เลย